สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ หวังตงถามด้วยสีหน้างุนงง ศิษย์พี่ อาจารย์เสียวยา ท่านสองคนกำลังพูดถึงอะไรหรือ เปยเปยกล่าวว่า การเริ่มต้นและการล่มสลายของสำนักถังนั้น เป็นเพราะอาวุธลับของเรา นับตั้งแต่การพัฒนาอาวุธวิญญาณความเร็วสูงเริ่มต้น สำนักถังของเราก็เริ่มลดลงตามลำดับ ด้วยเหตุนี้ เราจึงสูญเสียรายได้เป็นจำนวนมาก หลังจากคิดทบทวนแล้ว ถังหยาและข้าตระหนักว่า โอกาสเดียวที่เราต้องฟื้นฟูสำนักถัง คือการหลอมรวมอาวุธลับของเรา ด้วยอาวุธวิญญาณสมัยใหม่ ด้วยเหตุนี้เราทั้งสองจึงเข้าสู่แผนกอาวุธวิญญาณ แต่ข้าเป็นศิษย์หลักของแผนกวิญญาณยุทธ ในขณะที่ชั้นเรียนของข้าในแผนกอาวุธวิญญาณ เป็นวิชาเลือกทั้งหมด ตอนนี้ข้าเป็นเพียงวิศวกรวิญญาณระดับหนึ่ง เสี่ยวยาสามารถใช้เวลาของนางที่นั่นได้มากขึ้น แต่ด้วยบุคลิกของนางทำให้มันยากมาก ที่นางจะจดจ่อขณะที่นางกำลังศึกษาและค้นคว้า ตอนนี้นางเป็นเพียงวิศวกรวิญญาณระดับสอง แต่มันคงยากสำหรับนางมาก ที่จะก้าวไปสู่วิศวกรวิญญาณระดับสาม ถังหยาพุ่งขึ้นมา แต่อาจารย์ฟานอุ๋ยนั้นแตกต่าง อาจารย์ฟานอุ๋ยเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งของแผนกอาวุธวิญญาณ เนื่องจากเขาเป็นหนึ่งในวิศวกรวิญญาณระดับแปด เพียงไม่กี่คนที่ไม่ค่อยพบเห็น ทั่วทั้งทวีป เขาเป็นรองเพียงผู้อำนวยการสองคนของแผนกอาวุธวิญญาณ และเขาได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่า เป็นบุคคลเดียวในประวัติศาสตร์ทั้งหมด ของโรงเรียนของเราที่สามารถเป็นวิศวกรวิญญาณระดับเก้าได้ เขายังเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งผู้อำนวยการคนปัจจุบันอีกด้วย ด้วยพื้นฐานแล้ว หากเจ้าสามารถเป็นศิษย์ของเขาได้ เจ้าก็เข้าสู่วงในของแผนกอาวุธวิญญาณแล้ว ไม่เพียงแต่เจ้าจะได้รับการศึกษาที่ดีที่สุดเท่านั้น เจ้ายังได้รับการสนับสนุนรอบด้านจากแผนกอาวุธวิญญาณอีกด้วย เสี่ยวอีเฮามีความสามารถอย่างแท้จริง เขาทำสิ่งที่เราโหยหาโดยไม่รู้ตัว เปยเปยข้าคิดว่าเราสามารถสอนฮั่วอีเฮาเกี่ยวกับอาวุธลับร้อยภาคได้แล้วล่ะ เปยเปยพยักหน้าเล็กน้อย เสี่ยวอีเฮาของเราอยู่ในโรงเรียนได้ไม่นานนัก แต่เขาใจเย็นและทำงานหนักกว่าเพื่อน บุคลิกของเขาอบอุ่นแต่ดื้อรั้น ในขณะที่วงแหวนวิญญาณวงแรกของเขามีอายุเพียงสิบปีเท่านั้น แต่หากเขาสามารถพัฒนาอย่างเต็มที่ ในแผนกอาวุธวิญญาณได้ เขาจะมีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูสำนักถังของเราอย่างแน่นอน ถังหยาพูดขึ้นมา สำนักถังเสื่อมถอยมาถึงจุดนี้แล้ว ในรุ่นของเรา ถ้าหากมันไม่พัฒนาไปมากกว่านี้ มันก็อาจจะจบลงจริงๆ หากเป็นเช่นนั้น เราจะพบกับบรรพบุรุษของเราได้อย่างไร หวังตง ในเมื่อคืนนี้หัวอีเฮาไปแผนกอาวุธวิญญาณ เจ้าควรติดตามข้าและเริ่มเรียนวิชาลับสำนักถังของเราได้แล้ว เมื่อข้าสอนหลักการสำคัญและวิธีการฝึกอาวุธลับของเรา ให้เขาในวันพรุ่งนี้ การเรียนรู้ของเขาจะพัฒนาขึ้นเป็นอย่างมาก หวังตงมองไปที่ถังหยาและเป้ยเป้ยด้วยสีหน้าที่ทำอะไรไม่ถูก เขาคิดในใจว่า ข้าไม่ใช่ผึ้งตัวน้อยที่ทำงานหนักเหมือนห้วยอีเฮานะ ข้าถูกบังคับให้ทำงานหนักต่างหาก เมื่อเขาตระหนักว่าเขาจะถูกลากไปฝึกฝน ในชั่วข้ามคืนกับห้วยอีเฮาโดยไม่ได้นอนเลย เขาก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างขมขื่น วันรุ่งขึ้น อาจารย์ของแผนกวิญญาณยุทธได้รับแจ้งว่า นักเรียนปีที่หนึ่ง ตายหัวปิน จูลู่ หวงชูเทียน และอูเฟิง จะถูกย้ายไปยังชั้นเรียนที่สองเพื่อเรียนต่อ พวกเขาได้ยินคำร้องบางอย่างอย่างไม่ต้องสงสัย แต่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ยังคงเป็นโรงเรียนสื่อไหลเคอร์โดยไม่คำนึงถึงตัวตนของท่าน ทุกคนจะได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน ในขณะที่เรียนที่นี่ โรงเรียนจะต้องเคารพการตัดสินใจของอาจารย์ก่อนเป็นอันดับแรก ไม่ต้องพูดถึงเลยว่า อาจารย์หวังเหยียนอธิบายสถานการณ์อย่างไร นักเรียนสองสามคนถูกไล่ออกจากชั้นเรียนที่หนึ่ง แต่พวกเขายังคงอยู่ในโรงเรียน นอกจากนี้ศิษย์หลักเหล่านี้ยังหยิ่งผยอง เนื่องจากพรสวรรค์ที่โดดเด่นของพวกเขา ดังนั้นการทรมานกับความล้มเหลวเช่นนี้ จึงไม่ใช่สิ่งที่ดีนัก หลังจากเหตุการณ์นี้ บรรยากาศภายในชั้นเรียนที่หนึ่งก็เปลี่ยนไป เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างกระวนกระวายใจ แม้ว่าพวกเขาจะไม่สั่นสะท้านเมื่อเห็นโจอี้ แต่ก็ไม่มีใครกล้าไม่เชื่อฟังสิ่งที่นางพูด เมื่อเขาเห็นสิ่งนี้ หวังเหยียนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเคารพนาง หลังจากความวุ่นวายเช่นนั้น บรรยากาศการเรียนรู้ในชั้นเรียนที่หนึ่งก็เปลี่ยนไป เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาเคยเห็น ในชั้นเรียนทั้งหมดที่เขาสอนในทันที ชีวิตของนักเรียนส่วนใหญ่ในโรงเรียนเริ่มสงบขึ้นมากหลังจากนี้ แต่นี่เป็นเรื่องจริงสำหรับนักเรียนส่วนใหญ่เท่านั้น สำหรับผึ้งตัวน้อยที่ขยันขันแข็ง เช่นหัวอีเห้า ชีวิตของเขาก็เต็มไปด้วยความกระฉับกระเฉงทุกวัน แน่นอนว่ามีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้สึกว่ามันเต็มไปด้วยพลัง ในความเห็นของหวังตง เขาเป็นผู้ชายที่ทำจากเหล็ก หลังจากที่เขาตื่นขึ้นในตอนเช้าเพื่อฝึกฝนเนตรปีศาจสีม่วง มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของอีกวันที่เข้มข้น แต่ก็เติมเต็ม สำหรับหัวอีเห้านั้นชั้นเรียนของเขา ในแผนกวิญญาณยุทธในตอนกลางวันนั้น เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดที่เขาทำได้ในระหว่างวัน เนื่องจากเขาเพียงแค่ใช้สมองเท่านั้น ภายใต้การแนะนำของอาจารย์ เขาได้เรียนรู้กลยุทธ์ วิธีการฝึกฝน วิธีการผสาน และสิ่งต่างๆที่วิญญาจารย์ใช้ เขาไม่ปล่อยเวลาว่างให้เปล่าประโยชน์ในช่วงบ่าย ทันทีที่เขาทานอาหารกลางวันเสร็จ เขาจะลากหวังตงไปฝึกฝนกับเขาชั่วระยะเวลาหนึ่ง สิ่งนี้ไม่เพียงเพิ่มพลังที่เขาจะมีในช่วงบ่ายเท่านั้น แต่ยังช่วยพัฒนาการฝึกฝนของเขาอีกด้วย สิ่งนี้ทำให้หวังตงรู้สึกว่าการค้นคว้าพลังเฮาตงร่วมกับหัวอีเฮานั้น เป็นความผิดพลาดจริงๆ เขาไม่จำเป็นที่จะต้องทำการฝึกฝนเลย เมื่อถึงเวลานั้น หัวอีเฮาจะลากเขาไปด้วย เพื่อเริ่มฝึกฝน ด้วยเหตุนี้ หวังตงที่ขี้เกียจเป็นปกติ จึงถูกบังคับให้เริ่มฝึกอย่างขยันขันแข็งเช่นกัน ส่งผลให้พลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทันทีที่เลิกเรียน หัวอีเฮาจะรีบไปที่แผนกอาวุธวิญญาณ เพื่อศึกษาอาวุธวิญญาณกับฟานอี สองชั่วยามที่เขาอยู่ที่นั่นทุกคืน เป็นช่วงที่เหนื่อยที่สุดของวันสำหรับเขา วิธีการสอนของฟานอีนั้นเข้มงวดมาก และมาตรฐานที่เขากำหนดไว้สำหรับศิษย์คนสุดท้ายของเขา นั้นสูงมากจนไม่เป็นสองรองใคร แม้แต่ในโรงเรียนสื่อไลเคอร์ เมื่อเหอเชยโถได้ผ่านด่านแรกที่หัวอีเฮากำลังประสบอยู่ เขาก็ประสบกับความยากลำบากมากมายนับไม่ถ้วน แต่ฟานอีรู้สึกประหลาดใจกับความจริงที่ว่า หัวอีเฮาดูเหมือนจะเป็นลูกบอลยาง ที่เต็มไปด้วยความยืดหยุ่น ไม่ว่าเขาจะผลักเขาแรงแค่ไหน เขาก็มักจะเด้งกลับเสมอ เขาไม่เพียงแต่ทำงานที่ฟานอีมอบหมายให้เขาอย่างดีเยี่ยมเท่านั้น แต่เขายังพิถีพิถันจนไม่มีข้อบกพร่องในงานของเขาเลย บางครั้งฟานอีถึงกับคิดว่า หัวอีเฮาเป็นคนที่เข้มงวดกับตัวเองมากเกินไป แต่ในท้ายที่สุด หัวอีเฮายังคงสามารถทำงานทุกอย่างที่เขาได้รับมอบหมายอย่างตั้งใจ โดยไม่บ่นเลย แม้ว่าเขาจะเหนื่อยจนไม่สามารถกลับห้องได้ เขาก็ยังไม่บ่นออกมา มีหลายครั้งที่ฟานอีต้องไปส่งเขาด้วยตัวเอง แต่เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น เขาก็ยังไม่ยอมนอน แต่เขากลับต้องการให้หวังตงช่วยเขาทำสมาธิเพื่อฝึกฝนแทน จากวิชาลับสำนักถังที่เกี่ยวข้องกับอาวุธลับ อย่างแรกที่หัวอีเฮาใช้คือ การตีขึ้นรูป นั่นคือวิถีค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วน กลวิธีนี้ยืมแรงที่เกิดจากร่างกายส่วนล่างของเขา เพื่อเคลื่อนไปยังค้อนที่เขาถือไว้กับร่างกายส่วนบน ทำให้ทุกๆการตีค้อนเพิ่มพลังอย่างต่อเนื่อง ไม่เพียงแต่ประหยัดพลังเท่านั้น แต่ยังเพิ่มคุณภาพการตีขึ้นรูปของเขาอีกด้วย มันเป็นวิชาลับที่สำนักถังไม่เคยส่งต่อมาก่อน หัวอีเฮาอาศัยสัญชาตญาณของตัวเองทั้งหมด เพื่อเรียนรู้และใช้วิถีค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วน แม้ว่าเขาจะมีหัตถ์หยกเร้นลับทำงานอย่างต่อเนื่อง แผลผุพองก็เริ่มปรากฏบนฝ่ามือของเขา และชั้นของเนื้อก็ถูกขูดออกจากฝ่ามือแล้วกลายเป็นหนังด้าน หนังด้านเหล่านั้นถูกขูดออก เกิดเป็นหนังด้านใหม่ขึ้นมา แต่เขาก็ไม่เคยเกียจคร้านแม้แต่วันเดียว และไม่บ่นเลย ตรงกันข้าม เขาตั้งใจกับมัน ขยันขันแข็งราวกับเป็นมนุษย์เหล็กจริงๆ หลังจากนั้นสามเดือน หัวอีเฮาก็สามารถตีค้อนติดต่อกันสิบแปดครั้ง โดยใช้วิธีค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วนได้ และหลังจากนั้นห้าเดือน ก็เพิ่มขึ้นเป็นสามสิบหกครั้งติดต่อกัน ขอบเขตสูงสุดที่บุคคลสามารถใช้วิธีค้อนสะบั้นปั่นป่วนได้ นั้นเพียงแปดสิบเอ็ดกระบวน แต่เมื่อถึงเวลาที่เขาสามารถใช้ค้อนสามสิบหกครั้งติดต่อกันได้ เขาก็ผ่านขั้นตอนแรกของการสร้างอาวุธวิญญาณไปแล้ว ในคำพูดของฟานอุ๋ยคือ นักเรียนนั้นเหนือกว่าอาจารย์ เหอใช่โถใช้เวลาหนึ่งปีเต็มในการผ่านด่านนี้ แต่หัวอีเฮาใช้เวลาเพียงห้าเดือนเท่านั้น เป็นที่ยอมรับว่าวิถีค้อนสะบั้นปั่นป่วนของสำนักถัง มีส่วนช่วยในเรื่องนี้ แต่ความดื้อรั้นที่กล้าหาญของหัวอีเฮาเป็นเหตุผลหลัก ในชั่วพริบตา ฤดูใบไม้ร่วงก็สิ้นสุดลง และฤดูหนาวก็มาถึง และหลังจากนั้น ฤดูหนาวก็สิ้นสุดลง ฤดูใบไม้ผลิก็มาถึงณจุดนี้ แปดเดือนผ่านไปนับตั้งแต่หัวอีเฮาเริ่มศึกษา ในแผนกอาวุธวิญญาณ หัวอีเฮาหวังตงและเซียวเซียว รวมทั้งใต้หัวปินและจูลู่ ได้มาถึงสิ้นปีแรกในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ของพวกเขาแล้ว หลังจากนี้ก็จะมีวันหยุดยาว ในทุกปี โรงเรียนสื่อไหลเคอร์จะมีวันหยุดยาวหนึ่งเดือน แน่นอนว่าเดือนนี้ไม่มีไว้สำหรับนักเรียนที่จะพักผ่อนและท่องเที่ยวไปรอบๆ ระหว่างนั้น ในทางกลับกัน มันมีไว้สำหรับพวกเขาที่จะแยกแยะ สิ่งที่พวกเขาเรียนรู้ในช่วง สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมาได้อย่างสมบูรณ์ และเพื่อให้พวกเขาได้ฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง หลังจากช่วงเวลาพักหนึ่งเดือนนี้ พวกเขาจะต้องผ่านการทดสอบความก้าวหน้า นักเรียนที่ไม่ผ่านการทดสอบความก้าวหน้าจะถูกไล่ออกทันที ด้วยเหตุนี้ ช่วงวันหยุดจึงเป็นช่วงเวลาที่เหน็ดเหนื่อย และยุ่งที่สุดสำหรับนักเรียนส่วนใหญ่อย่างท่วมท้น ช่วงเวลาแบบนี้ใครจะกล้าผ่อนคลาย และพักผ่อนได้อย่างแท้จริง ภายในห้องปฏิบัติการของเขตทดสอบอาวุธวิญญาณสิบสอง ฟานอีและเหอไช่โท ต่างก็ยืนอยู่ข้างหัวยีเฮา ซึ่งกำลังทำงานอยู่บนโต๊ะเหล็กขนาดมหึมา เฝ้าดูเขาอย่างเงียบๆ ฟานอีจับมือไว้ด้านหลัง แต่เขาเฝ้าดูทุกการเคลื่อนไหวที่หัวอีเฮาทำอย่างตั้งใจ ในทางกลับกัน เหอไช่โถกำหมัดแน่น เห็นได้ชัดว่าค่อนข้างประหม่า หัวอีเฮากำลังนั่งอยู่หน้าโต๊ะเหล็ก และถือโลหะหกเหลี่ยมที่มีขนาดประมาณวอลนัทในมือซ้าย มือขวาของเขาจับมีดเรียวบาง ซึ่งเขาใช้แกะสลักอักขระจารึกบนแผ่นโลหะอย่างระมัดระวัง การเคลื่อนไหวของเขาช้ามาก แต่มือของเขาก็มั่นคงพอๆกัน ทุกการเคลื่อนไหวที่เขาทำด้วยมีดของเขานั้น ชัดเจนมาก ชิ้นส่วนของโลหะมีสีน้ำเงินอมทอง และปล่อยรัศมีที่ค่อนข้างแปลกออกมา ขณะที่หัวอีเฮายังคงแกะสลักด้วยมีดของเขา รูปแบบที่ซับซ้อนก็เริ่มปรากฏขึ้นบนนั้น ในตาของหัวอีเฮาส่องประกายด้วยสีทองอ่อน และแม้ว่าเขาจะจดจ่ออยู่ในเวลานั้น เขาก็ไม่เคยกระพริบตาเลยแม้แต่ครั้งเดียว เวลาผ่านไปทีละวินาที แต่ร่างกายของเขายังคงไม่เคลื่อนไหว ราวกับรูปปั้น มีเพียงนิ้วของเขา ซึ่งควบคุมมีดแกะสลักขนาดเล็ก เคลื่อนช้าๆควบคู่ไปกับการนำทางของพลังวิญญาณของเขา จังหวะของเขาไม่สั่นคลอนเลยแม้แต่น้อย แสงแห่งความตื่นเต้นค่อยๆปรากฏขึ้นในดวงตาของเหอไช่โถ และแสงประหลาดก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของฟานอี แม้แต่มือที่ประสานกันของเขาก็อดไม่ได้ แต่ค่อยๆเปลี่ยนเป็นหมัด ในที่สุดหัวอีเฮาค่อยๆแกะสลัก ส่วนสุดท้ายหนึ่งชิ้น เสร็จสิ้นการแกะสลักขนาดเล็กบนชิ้นโลหะ หลังจากนั้นในที่สุดเขาก็หยุดลง แสงสีทองในดวงตาของเขาค่อยๆจางหายไป และร่องรอยของความเหนื่อยล้าก็ปรากฏขึ้น บนใบหน้าของเขา แต่รอยยิ้มอันสดใสได้ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาแล้ว ในขณะที่เขาเงยหน้าขึ้นมองไปทางฟานอุ๋ยและเหอไช่โถ อาจารย์ พี่เหอ ข้าทำสำเร็จแล้ว จากนี้ไปข้าคงจะเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ หนึ่งจุดห้า แล้วใช่ไหม เหอใช่โถมองมาทางเขาด้วยสายตาที่เหม่อลอย อีเฮา เจ้า เจ้าทำสำเร็จจริงๆหรือ หัวอีเฮายกชิ้นส่วนโลหะอย่างระมัดระวังด้วยมือขวาของเขา และร่องรอยของพลังวิญญาณที่อ่อนโยนก็ค่อยๆไหลเข้ามา ทันใดนั้น ชิ้นส่วนโลหะก็ส่องประกายด้วยสีน้ำเงินสดใส ทำให้รัศมีแสงอันนุ่มนวล แต่เดิมกลายเป็นเสาสูงที่ลอยขึ้นไปในอากาศ รัศมีสีน้ำเงินเป็นเส้นตรงแต่แข็งแกร่ง และไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ ในทางกลับกัน ชิ้นส่วนโลหะเองก็ส่องแสงสีน้ำเงินทะลุทะลวง ดี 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 ฟานอีกล่าวในที่สุด จากความตื่นเต้นบนใบหน้าของเขา ใครๆก็สามารถบอกได้ว่าอารมณ์ของเขาได้ถูกกระตุ้นแล้ว หวีเฮา เด็กดี เจ้าไม่ได้เป็นแค่วิศวกรวิญญาณระดับ หนึ่งจุดห้า การฝึกฝนของเจ้ายังไม่ถึงระดับที่กำหนด แต่นอกเหนือจากนั้น ข้าสามารถบอกเจ้าได้ว่า เจ้าได้กลายเป็นวิศวกรวิญญาณระดับสอง ที่เต็มเปี่ยมแล้ว เจ้ามีความสามารถพิเศษมากมายที่คนธรรมดาไม่สามารถคาดเดาได้ และเจ้าทำงานหนักอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ไม่มีเรื่องบังเอิญในความสำเร็จของเจ้า นี่คือรางวัลของเจ้าสำหรับการทำงานหนักแปดเดือนที่เจ้าอดทนมา เหอใช่โถดีใจแล้วพุ่งเข้าหาหัวอีเฮา หลังจากจับหัวอีเฮาแล้วเขาก็เหวี่ยงขึ้นไปในอากาศ ใบหน้าของหัวอีเฮาเต็มไปด้วยความสุข แต่เขาเม้มปากแน่น ใช่แล้ว ชิ้นส่วนโลหะเล็กๆที่เขาเพิ่งแกะสลักคือ แก่นของอาวุธวิญญาณระดับสอง เขาได้เสร็จสิ้นรากฐานของการตีขึ้นรูป หลังจากทำงานหนักมาห้าเดือน หลังจากนั้นใช้เวลาอีกหนึ่งเดือนในการเรียนรู้การขึ้นรูป การชุบแข็ง และการขัดเงา ตลอดจนขั้นตอนที่สำคัญอื่นๆ หลังจากนั้น ในที่สุดเขาก็เริ่มเรียนรู้วิธีสลักรูปแบบลำดับขั้น นี่เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการสร้างอาวุธวิญญาณ หากสามารถอธิบายความเร็วในการเรียนรู้ก่อนหน้านี้ ของหัวอีเฮาเป็นไปอย่างรวดเร็วแล้ว เหตุผลหลักที่อยู่เบื้องหลังนั้น เป็นเพราะการทำงานหนักและความขยันหมั่นเพียรของเขา แต่เขาเริ่มเปิดเผยความอัจฉริยะที่แท้จริงของเขา ในการสร้างอาวุธวิญญาณ หลังจากที่เขาเริ่มเรียนรู้วิธีสลักรูปแบบลำดับขั้น หัวอีเฮาใจเย็นกว่าคนรอบข้างมาก และยังมีข้อได้เปรียบเมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่น แน่นอนว่าเป็นเนตรวิญญาณของเขา ด้วยการพึ่งพาเนตรปีศาจสีม่วง ควบคู่ไปกับเนตรวิญญาณของเขา การมองเห็นของเขาจึงมากกว่าคนทั่วไปหลายเท่า ยิ่งไปกว่านั้น นักเรียนจะล้มเหลวในขณะที่แกะสลักรูปแบบลำดับขั้น เนื่องจากข้อผิดพลาดเล็กน้อยที่พวกเขาทำ แต่สถานการณ์เช่นนี้ แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นกับหัวอีเฮาเลย จิตสืบค้นของเขาสามารถสร้างรูปร่างสามมิติที่ชัดเจนของแก่นโลหะในจิตใจของเขาได้ ด้วยเหตุนี้ ด้วยพื้นฐานแล้วเขาจะไม่มีวันทำผิดพลาด ไม่ว่าเขาต้องกรีดลึกแค่ไหน หรือต้องกรีดกี่ครั้งก็ตาม เมื่อรวมกับความจริงจังของหัวอีเฮาแล้ว ทำให้เขามีเวลาเพียงหนึ่งเดือน ในการแกะสลักรูปแบบลำดับขั้นของเขาให้เสร็จ นับตั้งแต่ที่เขาเริ่มท่องจำจากทฤษฎีและนำไปปฏิบัติ กล่าวอีกนัยหนึ่ง หัวอีเฮาใช้เวลาเจ็ดเดือนในการเป็นวิศวกรวิญญาณระดับหนึ่ง อย่างเป็นทางการ ในเวลานั้น ฟานอุ๋ยบอกเขาว่า แม้ว่าเขาจะไม่รู้แน่ชัดนัก ว่าสิ่งที่บันทึกในจักรวรรดิสุริยันจันทราคืออะไร หัวอีเฮาคือคนที่เร็วที่สุดในการเป็นวิศวกรวิญญาณระดับหนึ่ง ในจักรวรรดิเทียนหุน จักรวรรดิโต้หลิง และจักรวรรดิซิงหลัว เหอไช่โถใช้เวลาหนึ่งปีกับสี่เดือน ในการทำเช่นนี้ ได้รับการพิจารณาว่าน่าทึ่งโดยฟานอุย แต่หัวอีเฮาใช้เวลาเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น หัวอีเฮามีสมาธิอย่างมากในการศึกษา ในความคิดของฟานอุย ดูเหมือนเขาจะไม่รู้ความหมายของแห้งและหมองคล้ำเลย แม้ว่ามันจะเป็นการสลักรูปแบบลำดับขั้นของระดับที่หนึ่ง ที่เหมือนกันทุกประการ เขาจะแกะสลักพวกมันหลายร้อยตัวบนชิ้นส่วนโลหะธรรมดา ด้วยความเพลิดเพลิน หลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือน หัวอีเฮาได้พยายามที่จะแกะสลักรูปแบบลำดับขั้นของระดับสอง ลงบนแก่นโลหะ และเขาก็ประสบความสำเร็จ เขาทำสำเร็จจริงๆ แม้ว่าฟานอุยจะคาดการไว้แล้วในระดับหนึ่ง แต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะน้ำตาไหล เมื่อเห็นศิษย์ของเขาประสบความสำเร็จต่อหน้าเขาอย่างแท้จริง อาจารย์ที่แข็งแกร่งนั้นหายาก แต่นักเรียนที่มีพรสวรรค์ก็หายากเช่นกัน ถ้าหาได้ไม่ยาก นั่นคงไม่ใช่ศิษย์ที่มีพรสวรรค์ที่เต็มใจถึงร้อยละสองร้อยแน่ ฟานอุ๋ยเป็นอาจารย์ที่โหดเหี้ยมมาก แต่เขาก็ไม่พบความผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวสำหรับฮั่วอีเฮา เป็นที่ทราบกันดีว่ารูปแบบลำดับขั้นของระดับสองนั้น ซับซ้อนกว่ารูปแบบลำดับขั้นของลำดับหนึ่งอย่างน้อยสามเท่า ยิ่งไปกว่านั้น ความต้องการในการใช้พลังวิญญาณนั้นสูงมาก ความสำเร็จของฮั่วอีเฮาไม่ใช่โชคอยู่ในนั้นเลย เขาครอบคลุมทุกอย่างได้อย่างสมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง หลังจากที่ฟานอีโบกมือไปทางเหอไช่โถ ในที่สุดเขาก็ปล่อยฮั่วอีเฮา ฟานอีอดไม่ได้ที่จะรู้สึกภาคภูมิใจ เมื่อเห็นศิษย์ที่น่าพอใจของเขา ฟานอีเพิ่งผ่านวันเกิดปีที่ สี่สิบสอง ของเขา และตอนนี้เขาก็สูงกว่าตอนที่เขาเข้าโรงเรียนมาครึ่งศีรษะแล้ว อาหารระดับสูงสุดที่เขาได้รับ จากแผนกวิญญาณยุทธทำให้เขาได้รับสารอาหารที่เพียงพอ และระดับกิจกรรมมหาศาลแล้วนั้น ร่างกายของฮั่วอีเฮาก็แข็งแกร่งขึ้นมาก แม้ว่ากล้ามเนื้อของเขาจะไม่เกินจริงเหมือนของเหอไช่โถ แต่เขาก็ยังดูค่อนข้างแข็งแกร่ง เส้นที่กล้ามเนื้อของเขานั้นชัดเจน แต่เต็มไปด้วยความยืดหยุ่น หากเขาถอดเสื้อผ้าออก เขาจะดูเหมือนเสือดาวตัวเล็กที่พร้อมจะจู่โจม สายตาของเขานิ่งสงบและแน่วแน่มากขึ้น ในขณะที่หลังของเขาตั้งตรงอย่างเป็นธรรมชาติ ในขณะที่เขายืนอยู่ที่นั่น ฟานอีกวักมือเรียกศิษย์สองคนของเขา พวกเจ้านั่งลงก่อน หวีเฮานำแกนที่สมบูรณ์แล้วของเจ้ามาให้ข้า นี่เป็นอาวุธวิญญาณระดับสอง ชิ้นแรกที่เจ้าสร้างขึ้น ดังนั้นข้าจะช่วยเจ้าสร้างปลอกนอกและปลอกใน เป็นของขวัญสำเร็จการศึกษาสำหรับเจ้า ขอบคุณครับอาจารย์ ฮั่วอีเฮาไม่ได้ปฏิเสธ ในขณะที่เขาตอบด้วยรอยยิ้ม จากนั้นก็มอบแกนกลางให้ฟานอุย
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ